กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามา สรุปนะคะแนวทางฮานอยสายด่วนนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ
ใช่
Terkejut.
แนวทางเข้าเฉพาะกิจนะคะ 12 แอดมินเจาะไม่เข้า 70 ก็หลุดนะคะ 44 เบิ้ลก็หลุด 79 หลุดนะคะ ไม่ตามนะคะวันนี้ 79 ตามทุกวันไม่มานะคะ 53 หลุด 70 หลุด 20 มานะคะ 20 เข้า 25 ก็เข้านะคะ เข้าทั้งตัวเด่นให้แล้วก็ตัวเน้นให้นะคะตัวเลขน้อยมากนะคะ โอกาสเข้ายากนะคะ โอกาสหลุดมีเยอะนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายด่วนนะคะ เด่นนะคะ ตัวเด่นแอดมินให้เด่นไปที่ 16 นะคะ มี 16 เนาะ แล้วก็มี 57 75 นะคะ แล้วก็จะเป็น 28 นะคะ มีเลขเขาจะมาคู่กันนะทุกคน มี 28 แล้วก็ 23 เนี่ย เลขมันจะมาคู่กันแบบเลขพี่เลขน้องประมาณนี้นะคะ ถ้ามันจะมาเนาะ ส่วนเด่นนะคะ ก็จะมี 6 7 9 7 นะคะ 6 7 9 7 แล้วก็จะเป็น 14นะคะ อันนี้นะคะก็อย่าลืมตาม 97 นะคะ ตัวเลขน้อยโอกาสเข้ายากนะคะ โอกาสหลุดมีเยอะนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า